พระสงฆ์สั่งให้ทำ
โยโย่เราถ่ายช่องใหญ่เลย ให้มันถ่ายนะ นี่นะครับทุกคน เห็นไหมฮะเนี่ยมันเริ่มเป็นฟองแล้วมันเริ่มเป็นฟองแสดงว่า มันใกล้เคียงที่จะสุกแล้วนะครับนี่ กระดูกแห้ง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 หมดแล้วแห้งหมดแล้วเห็นไหมฮะ เริ่มเป็นฟองแล้วนี่ หอมมากหอมพริกแกงด้วยหอมน้ำปลาร้า เดี๋ยวให้ป้ารัตนากินให้ดูครับว่า
ไม่กินยังไม่กินเลยนะ
รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
ป้ากินไหม
ชีวิตนี่พระสงฆ์กำลังจัดการ
ป้ากินไหมครับ
ยังไม่ทาน
ป้าแดกไหม
มึงยัดไหม
ยัดครับ
ก็ยัดไปสิ
แดกไหม
มึงชี้กูอย่างนี้นะตายเร็วเลยนะ
ป้าแดกไหม
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะบอกศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนดรัตนวัฒนาใสลุง
ป้าต้องใส่หัวด้วยศักดินรัตดาวัฒนาดานาใส่หัว
ไม่ใส่แล้ว พูดจบ
ต้องใส่ก่อนศักดินรัตดา
มึงทำมือกูอย่างนี้นะให้ไอ้นี่ตายเลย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 
เอาใหม่ศักดินต้องพูดทีละศัก
เฮ้ยมึงมาสอนกูไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะ
ลองดูลองดูศักดินรัตดาวาสนาลงศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนดลอง
ปวดหัวกูมากนะ มึงทำงี้เดี๋ยวพี่โนดก็มา
เอาเร็วเร็วเร็ว
ถือปืนกันมาด้วยนะ
โอ้ยฮะเหลืองแล้วครับเหลืองครับเหลืองฮะเหลืองแล้วครับเหลือง โอ้ยกรอบแล้วโอ้ยกรอบแล้วครับ
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดแล้วนะพระสงฆ์
กรอบแล้วกรอบแล้วกรอบแล้วโอ้ยพอแล้ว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  โอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้ยพอมันสุกมันสุกแบบนี้เลยครับนี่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  ฟองเต็มเลย โอ้ย ฟองเต็มแล้วครับ สุกแล้วนะสุกแล้วนะ ป้า รัตนา ดูฮะนี่ เมนู กระดูกปลาไหล ทอดน้ำปลาร้าดร.พี แหม เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งเมนู นี่เดี๋ยวรอให้เย็นก่อน แต่ป้าจะแดกให้ดูนะจ๊ะทุกคน
พูดคำนี้นะพระก็จัดการสับแล้วนะ พระ สรรเสริญให้เรารู้เรื่องหมดเลย
โย กินข้าวผม กล้าพูดเนี่ย ศักดินรัตดาวัฒนาดะในอ่ะสายเอาลอง
ศักนินรัตดาวาสนาดาในมาโนด
ไม่ไปเอาไหม เอาไหม
วัฒนาวัฒนาสายลุงพระสงฆ์กำลังจะมาเดี๋ยวนี้แล้ว
ป้าเอาไปต้องจ่ายด้วยศักดินรัต
โอ้ยกูปวดหัวกูนะ
เอาไหม
อะไรอ่ะเอาสิเดี๋ยวพี่โนดมาจริงในบ้านหลังนี้เลยกับ
อ่ะเอาใหม่อะไร อ่ะเอาต้องใส่วัด
ทุกคนจริงนะหมดในบ้านหลังนี้
อ่ะนั่งดิ อ่ะใส่วัดอ่ะเอาเร็วสักดินอ่ะ
ปวดหัวนะทำอย่างนั้นน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไป
เอา
อ่ะเอาไปเร็วสักดินรัตดาวัฒนา
ไอเนี่ยทำอย่างนี้นะ
อ่ะลอง
เดี๋ยวคุณก็มาแอบยิงมึงนะ
อ่ะลองอ่ะ
เนี่ยพาบอกกับเรานะ
อ่ะลองดูอ่ะ
ไม่ไหวนะเจ๊ปวดหัวมากเลย
อ่ะ ไหวไหมไหวไหม
นี่แหละเอาไปเดี๋ยวตำรวจก็มากันแล้ว
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ฉันไม่พูดมากแล้วนะ
อ่ะไม่คืนไม่เอาใช่ไหม
เพราะตำรวจจะจัดการ
ไม่เอาใช่ไหม
ใช้ของฉันเนี่ย
ไม่เอาใช่ไหม
เอาสิ
อ่ะทำดูเอา
แล้วมึงสอนอย่างนี้นะมึงก็จะตายเร็ว
เอาเร็ว
โอ้โหย
สักดินรัด
เนี่ยบ้านนั้นนกกวักมือเรียกน่ะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอา
เขาจะตีเขาจะเอายิงมึงน่ะ
เอาไม่ยิงไม่ยิงเอาลอง
มึงไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านหลังนี้เลยนะ
เอาเร็วดิ
กูไม่ไหวแล้วนะ
อ่ะไหวไหม
เอามาคืนมานะเดี๋ยวตำรวจมาแอบยิงนะ
ไหวไหม ไหวไหม
เดี๋ยวตำรวจมาแอบยิงนะ
ไหวไหม
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้นะ
เอานั่นให้คนอื่นนะให้คนอื่นนะ
มึงให้คนอื่นนะมึงก็จะตายเร็ว
เอาท่านไหวเอาลองเร็ว
มึงทำอย่างนี้กับกูนะชีวิตจริงกูจะคุยกับตำรวจหมดเลย
เอาสักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโน
ปวดหัวมากเลยนะทำอย่างเนี้ย
รู้ได้ไง
รู้สิกูเป็นพยาบาลนะ
อ่าลองดูก่อนนิดเดียว อ่ะหนึ่งสอง
จะตายเร็วเลย
สามเอาสักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนอ่ะลอง
นะชีวิตจริงนะกูจะต้องเล่าตำรวจฟังหมดเลย
ใครจะเอาไหมครับเดี๋ยวผมจะให้แล้ว
มึงพูดอย่างนี้นะเนี่ยตำรวจมากันแล้วก็บอก
จะเอาเปล่า จะเอาหรือเปล่า
เอาสิ
เอาทำเร็วแป๊บนึงเร็ว
แล้วให้กูทำอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะพูดให้พี่น้องกูฟังหมดเลย
เอาเร็วดิเร็ว ดักดินก่อนเลย
อ่ะศักนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนดวัฒนาวัฒนาสายลุง มาพี่
น่ารัก
เอาพี่
โอเค
จริงๆนะอย่าโกรธพี่นะ
นี่ครับ นี่ฮะนี่คือป้าดู
เอาคือหนูก่อน
แบบเก่ก่อน นี่คือเมนูกระดูกปลาไหลทอดน้ำปลาร้าดรพี เดี๋ยวจะให้ป้ารัตนาลองชิมดู
ไม่กินนะพี่
ชิมนิดนิดหนึ่ง
ปากไม่นั่นเลยเนี่ย
เอาลองนิดเดียวอ่ะถือ นี่ชิมนิดเดียว
โอ้ยร้อน
มุ้ยกระโดดปั๊บ
ร้อนเนี่ย
ไม่ได้ร้อนเลยฮะ
ร้อนมือนะมันไปปลายมันร้อนน่ะ
แหน่ตอแหลนะ
อ่ะนี่ได้อย่างนี้ก็จะพระก็สับให้สับนี่ลงกับพื้น
ตอ โคตรเย็นเลยหาว่าร้อนดูฮะดูฮะ
โอ้ยไม่งั้นมันไม่ตกไปเหรอนะ
อ่ะลองจับใหม่
ปากอย่างนี้นะเดี๋ยวคนก็มาแอบยิง
อ่ะลองจับเร็ว
ไม่กินนะพี่
อ่ะจับลอง อ่ะกินเลย นิดเดียว
ทำตัวอย่างนี้นะกูจะสับอย่างละเอียดเลยนะ
ชิมว่าอร่อยไหม
ว่าเราชีวิตจริงอะศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงเดี๋ยวก็มากันแล้วนี่ถือปืนด้วย
เอาเร็วกินพร้อมกันกินพร้อมกัน
นี่เราก็ไม่มีฟันเลยนะ
นี่
เค็มนะเนี่ย
เอาเลยครับ อร่อยไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
น่ากินเลย
เผ็ดด้วยนี่พี่
ไม่เผ็ด กินหมดเลย
ไม่หมดแล้วนะเนื้อทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่หมด หมด
เคี้ยวไม่ไหวหรอก
ลองเคี้ยวดู
เดี๋ยวกูจะเดชะพนามสวดศัพท์นะพระสงฆ์บอกความเป็นจริงนะตำรวจพูดกันมาเลย
อ่ะ ความเป็นจริงตำรวจมากินด้วย
มาพูดเรื่องราวพี่โนด
นี่คือกระดูกปลาไหลทอดน้ำปลาร้าดรพีทอดให้กรอบอร่อยมากครับ อร่อยไหมป้า อร่อยไหม
ลองกินอยู่เนี่ย
เออเห็นไหมป้าว่าเอ็งมากินหมดแล้ว ป้า กระดูกปลาไหลผมหายไปอันหนึ่งว่ะใครไปกินวะ
โอ้โหมันพูดให้กูแดกแล้วมันพูดเนี่ย
เฮ้ยป้าเห็นบ้างไหม
ไม่เห็นเลย
เห็นใครเอากระดูกปลาไหลผมไปกินทีหนึ่งไหม
พระจ๋าเห็นใครมานั่งในบ้านหนูมองมาให้ตำรวจไปยิงเลยค่ะ
ป้าเห็นใครเอาไปกินบ้างไหมผมหายไปชิ้นหนึ่ง
โอ้ยมึงให้กูแดกเนี่ย
ป้าเกี่ยวอะไร
มึงเคี้ยวอะไรบ้านกู
อ้าปากดิ
ไอ้ตำรวจมายิงเลย
อ้าปากดิ
ก็บอกให้กินอย่างนี้กูก็ยิงเลย
ผมไม่ได้บอกให้กินเลย
ไปคืนไป
แล้วใครจะแดกได้วะ
ก็มึงให้คืนนี่แหละปากมึงจะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอก
ออกคืนกันแบบนี้เลย
เดี๋ยวศักนินและดาวัฒนาดานายมาโน
ป้า คืนกันในปากเลยใช่ไหมป้า
กลับมาแล้ว
ป้าคืนกันในปากเลยใช่ไหม
โอ้โหนะ
ป้าเคี้ยวไม่หมดแล้วป้าเอามาคืนในใส่จานนี่นะ
ก็มึงบอกคืนมาคืนมาคืนมา
อย่าลืมฮะ
พูดอย่างเฮี้ยๆอย่างเงี้ย
ฝากกดแชร์กดไลค์กดไลค์กดติดตามครับนี่ครับน้ำปลาร้าขวดเดียวทำได้หลายเมนูครับฝากติดตามคลิปหน้านะครับโอเคครับป้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา พระดลใจเราแล้วนะให้พูดอย่างนี้ โอ้บ๊ายบาย
โอเค โยเอาให้พ่อกิน